ผลการเรียนอ้าวทำไมถึงติดศูนย์วิชาสุขะและพละศึกษาเรื่องนี้ทางโรงเรียนออกมาขอโทษแล้วก็ออกมาชี้แจงแล้วครับ เรื่องนี้อย่างที่เกริ่นไปครับว่ามันกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากทั้งในสื่อหลักแล้วก็บนโลกออนไลน์เมื่อลมหนาวอิศรางกูร ณ อยุธยานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนอัสสัมชัญแล้วก็เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ที่ชนะถึง2เหรียญทองแล้วก็1เหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค1ช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จังหวัดนครนายกจนสามารถคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนนักกีฬาภาค1ครบทั้ง3ประเภททั้งทีมคู่และเดี่ยว15แดงไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตในเดือนมีนาคมนี้ที่จังหวัดราชบุรี แต่ความดีใจเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับเจ้าตัวแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยครับคุณผู้ชมผลการเรียนออกมาลมหนาวติดศูนย์วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเนื่องจากไม่ได้เข้าสอบเพราะติดภารกิจลงแข่งขัน ทางผู้ปกครองของลมหนาวก็เลยมีการตั้งคำถามกับผลคะแนนที่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเพราะมีการส่งเอกสารลากับทางโรงเรียนอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยตัดสินใจพาลมหนาวเข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น และล่าสุดทางโรงเรียนอัสสัมชัญก็ออกมาชี้แจงว่า คะแนนที่ผู้ปกครองได้รับเป็นคะแนนสอบกลางภาคยังไม่ใช่เกรด
ค่ะ
และโรงเรียนพบข้อผิดพลาดจริงๆของระบบการลงคะแนนผ่านคอมพิวเตอร์ ที่คุณครูลงคะแนนแต่ไม่ได้ระบุเหตุผลว่าเด็กยังไม่ได้สอบเพราะต้องลาไปแข่งขันโดยจะมีการเรียกคุณครูเจ้าของวิชามาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้คุณครูก็ติดภารกิจเหมือนกันพานักเรียนไปแข่งกีฬาด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในการแก้ไขได้ให้ครูแต่ละวิชาจัดสอบให้น้องลมหนาวแล้ว แล้วก็บางวิชาให้ใบงานให้นักเรียนกลับไปทำและเตรียมแก้คะแนนใหม่ พร้อมกำชับคุณครูทุกวิชาต้องดูแลนักเรียนที่เป็นนักกีฬาหรือเด็กที่ทำกิจกรรมเพื่อที่จะเสนอชื่อเพิ่มคะแนนครับรวมถึงประสานความเข้าใจกับพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนถ้าหากเกิดกรณีติดศูนย์หรือมีปัญหาด้านการเรียนครับ
เบื้องต้นทางโรงเรียนต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับพี่ปูที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในเรื่องของการ ทำให้เป็นประเด็นในเรื่องของข้อผิดพลาดของทางโรงเรียนในหลายๆเรื่องนะครับ ตรงนี้ทางโรงเรียนยินดีรับเอากลับไปแก้ไข ให้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกถ้ารีมาร์กว่าเด็กคนนี้ไปแข่งขันแล้วคะแนนยังไม่ออก อย่างนี้ครับคุณครูก็จะได้ทราบผู้ปกครองก็จะได้ทราบด้วย ประเด็นที่สองคือการดูแลเด็กๆรายบุคคลนะครับซึ่งทางท่านผู้อำนวยการกำชับมาว่า มันจะต้องมีการปรับปรุงดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคล
<laughs> หลังจากทำความเข้าใจกันแล้วทางผู้ปกครองของลมหนาวยืนยันว่าไม่ติดใจ แล้วเสนอนะครับว่าเมื่อเห็นคะแนนของนักเรียนเป็นศูนย์ก็ควรจะหาสาเหตุด้วยการสอบถามครูประจำชั้น ครูประจำวิชาหรือผู้ปกครองก่อนที่จะสรุปคะแนนแบบนี้ครับ
แต่พอเอกสารในเป็นทางการมันออกมาแล้ว โดยที่ไม่มี remark ใดๆมันจึงมีคำถามนี้ แล้ววันนี้ก็ได้รับคำตอบซึ่งก็ ผมไม่ติดใจอะไรนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณโรงเรียนที่ดูแลกันโดยดีโดยตลอดนะครับ และให้การสนับสนุนในด้านอื่นๆหนังสือขอตัวจากกรุงเทพมหานครจากสมาคมกีฬาโรงเรียนผู้ในการอนุมัติโดยตลอดนะครับ แต่ว่าปัญหาในเรื่องของบุคลากรเรื่องของระบบโรงเรียนก็รับที่จะนำไปปรับเพื่อเกิดประโยชน์กับเด็กคนอื่นๆต่อไป จะได้ไม่มีปัญหาแบบลักษณะแบบนี้ครับ
คุยกันเคลียร์กันจบแล้ว หลังจากนี้ลมหนาวก็คงจะแข่งขันได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะน้องมีโปรแกรมจะต้องแข่งขันต่อครับ กีฬานักเรียนนักศึกษา 20 มกราคมนี้ที่จังหวัดกระบี่และอย่างที่เกริ่นไปว่า ตอนนี้ก็ได้โควต้าไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ราชบุรีมีนาคมนี้ด้วยครับ
ยังพูดถึงเรื่องของเด็กแล้วก็เยาวชนอยู่นะคะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆหลายคนอาจจะได้รับของขวัญ